เอาเร็วๆอืดอ่าเอาไหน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  เอาเร็วเร็วเร็ว อืดอ่า เอาอึดออกมาเร็วเร็วเร็วอึดเร็วอึดอึดอีก อึดอีกแล้ว อืดอ่าเอาอีก อึดเร็วอึดอึดอีกลูกอึดอีก อืดอ่าเอามาอีกนิดนึง อีกอีก เอาเร็ว อืดอ่า เอาเร็ว ชาดำชาดำต้องเบ่งนะลูกนะ ไม่เบ่งลูกไม่ออกนะคะ เบ่งแล้วอึดอึดแล้วอึดอืด อืดเอาเบ่งลูกเบ่งเบ่ง เบ่งหน่อยสิไม่เบ่งลูกจะออกยังไง อึดเร็ว ชาดำ เอาเบ่งลูก อึดเร็ว กั้นใจนิดนึง อืด โอ้ยอ่ะมามามาช่วยกันช่วยกันลูกช่วยกัน นะช่วยกันนะคะ โอ้ย อึดอ่ะ อึด อ่ะเร็วเบ่งลูกเบ่ง อูดอ่ะเบ่ง เบ่ง เบ่งลูกอ่ะ อูด เอาเร็ว เบ่งสิถ้าชาดำไม่เบ่งแล้วลูกจะออกยังไง อืด โอ้อ่ะอ่ะโอเคโอเคโอเค อ่ะ เอาเร็ว อืม เอออ่ะ อ่ะ อ่ะ เอาแล้วอีกนิดนึง อืออีกอีกนิดนึง เอาอีก อืดอ่ะ อ่ะ อืดอ่ะ อีกลูกอีกอีกอืดอืดเร็วอืด อีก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  อีกหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อย อืด อีกอีกอีก อืดเอาเร็ว เอาเบงเบงเบง เบงอีก ทำไมหมดสภาพอย่างนั้นล่ะ เบ่งแล้วหนึ่งสองสาม อืด อีกอีกลูกอีกอีก เบ่งอีกนะอย่าขี้เกียจลูกอย่าขี้เกียจลูกจะออกแล้วเร็วๆอืดอีกอืด เร็ว ชาดำ เอาเร็วๆอืด อืดแล้วอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอืด ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ อีกนิดหนึ่งมาเร็วช่วยกันอืด อีกนิดหนึ่งลูกอีกนิดหนึ่ง อืดเร็ว เอาเร็วช่วยกันอืด เอาหนึ่งสองสาม อืดเอาเบ่งหน่อยห่วยเบ่งผู้เดียวมันบ่ออกเด้อ เอาเร็วอืดโอ้ยเยี่ยมมากเยี่ยมมากลูกเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก เอาปิดทำไมเราเอาเร็วๆเบ่งเบ่งอืด อีกอีก อืด อีกนิดนึงลูกอืดแมวไม่เคยคลอดลูกเด้อต้องช่วยเนี่ยห่วย ช่วยแมวบ่เคยแมวสาวคลอดลูกนี่แมวสาวคลอดลูกอืดอ่ะ อ่ะอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง อืดโอ้ยทำไมนานออกจังเร็วๆหน่อย เอาอีกทีอีกทีอีกที อืดโอ้ยเก่งมากลูกเก่งมากอีกนิดอีกนิดเร็ว อืดโอ้ยเก่งชาดำเก่งมากเอาอีกลูกอีกอีก อืดโอ้ยแมวเก่งครับฟังเสียงอืดออกด้วยอืดเบ่งตามเป็นระยะครับ <laughs> ออกมาสักทีเถอะเอามาหนึ่งสองสามอืด อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง อืดเอาอืดเบ่ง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 ช่วยกันเร็วหนึ่งสองสามอืดเอ้ยเฮ้ยเบ่งหน่อย <laughs> ชาดำเบ่งเร็ว หนึ่งสองสาม อืดเอา <laughs> เอาเร็วๆลูกใกล้ออกแล้วลูกมาเร็วๆมาอีกนิดนึงมาช่วยกันช่วยกันเร็วๆเร็วๆ อืด อืด อืดชาดำเบ่งหน่อยชาดำนี่ลูกจะออกแล้วเนี่ยเนี่ยเร็วๆ เร็วๆมาหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม <laughs> เออก็ช่วยเบ่งหน่อยสิ เอาหนึ่งสองสามมาหนึ่งสองสาม อืด เบ่งหน่อย <laughs> ชาดำเบ่งหน่อยเร็ว เร็วๆลูกจะออกแล้วลูกมาหนึ่งสองสามมาเร็วมาหนึ่งสองสาม ชาดำเบ่งสิครับ หนึ่งสองสามนี่ลูกจะออกแล้วลูกจะออกแล้วออกแล้วออกแล้วเร็วเร็วเร็วอีกนิดนึงออกมาแล้วนี่ ออกมาแล้วเร็วเร็ว หนึ่งสองสามอืด เร็วเร็วเบ่งเร็วลูกเร็ว ออกมาแล้วนี่เร็วเร็ว ออกมาแล้วเร็วอีกนิดนึงเร็วเร็วรีบเบ่งเร็ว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 ลูกจะออกแล้วนี่ลูกอยากออกแล้วเร็ว เร็วเร็ว มาเร็ว หนึ่งสองสามลูกมาหนึ่งอืดเกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงหนึ่งสองสาม อืดมาอีกนิดนึง อืด มาเร็วสิช่วยกัน นะเร็วๆลูกจะออกแล้วนี่เร็วๆเร็วช่วยกันเร็วๆช่วยกันเร็วเนี่ย โอ้ยแมวจรนะคะไม่ใช่แมวเลี้ยงนี่ให้มานั่งคลอดลูกให้เนี่ยฮะเร็วๆ เอาหนึ่งสองสามอืดอืมหัวจะออกแล้วลูกหัวจะออกแล้วอีกนิดนึงมาช่วยกันช่วยกันหนึ่งสองสามอืด อีกหน่อยไหมอีกหน่อยไหมอืดเกือบแล้วลูกเกือบแล้วเร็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 วอืดเกือบแล้วชาดำเก่งมากเลยลูกอีกนิดนึงมาหนึ่งสองสามอืด เอามามามาเร็ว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 เอาหนึ่งสองสาม อืด อืมเก่งมากเลยลูกเก่งมากเก่งมาก เก่งมากนะคะหนึ่งสองสามมาเร็ว มาเร็วๆลูกเร็ว หนึ่งสองสาม เร็วลูกจะเข้าไปเดี๋ยวลูกก็ตายหรอกเร็วเร็ว เร็วเร็ว หนึ่ง สอง เร็ว มาลูกจะคลอดแล้วเร็วๆหนึ่งสอง อีกนิดนึง อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง ชาดำคนเก่งแล้ว เร็วๆตัวดำ หนึ่งสองสาม อืม อืม โอ้ยทำไมออกยากจังเลย ไม่ไม่ไม่หดลูกไม่หดไม่หดไม่หดเข้าไปไม่หดเข้าไปชาดำต้องให้ลูกออกแล้วนะ ชาดำต้องให้ลูกออกนะคะ ต้องให้ลูกออกมาลูกอ่ะหนึ่งสองสามเร็ว หนึ่ง สองสาม เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วเบงลูกเบง เบงหนึ่ง เอา ช่วยเบงหน่อยสิ หนึ่ง สอง สาม อืม เอ้ย เอาเร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็วเร็วใกล้จะออกแล้วลูกมา มามาจะออกแล้วเร็วเร็ว หนึ่ง อืมอ่าอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงเร็วเร็ว ไหวไหมเนี่ยชาดามะ เอออีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงมา เอ้ย เอ้ย อืด อืดอืดเร็วอืด อืด ลูกใกล้ออกแล้วลูกเออเบ่งลูกเบ่งเบ่งเบ่งเยี่ยมเยี่ยมเก่งเก่งอีกนิดนึงอีกนิดนึงหนึ่งสองสาม อ่า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเบ่ง อืด อืดเอ้ยใกล้แล้วลูกใกล้แล้วอีกนิดนึงแล้วหนึ่งสองสาม อืด หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเร็ว หนึ่งสองสาม เอาเบ่งสิคะชาดำ เออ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 ใกล้แล้วลูกใกล้ละใกล้ละ หนึ่งสองสาม ทำไมทำตาอย่างนั้นเล่า ออกได้ไหมเนี่ย <laughs> ดูหน้าแมวซะก่อน ดูหน้าแมว <laughs> จะออกลูก <laughs> แมวสาวออกลูกครั้งแรกโอ้ยแมวเด็กอนาถา เอาหนึ่งสองสามเร็ว เอาหนึ่งสองสาม มาเร็วเออมาช่วยกันเร็วๆหนึ่ง หนึ่งสองสาม เอาอีกลูกเอาอีกเอาอีกเอาอีก หนึ่งสองสาม เร็วช่วยกันมา หนึ่งสองสามละมาแม่ซ้ำแล้ว ซ้ำกับแม่เร็ว หนึ่ง สีตาเด้ยมาดูพี่คลอดลูกแล้ว มาเร็วมามามาช่วยกันมามาช่วยกันอันหนึ่งอาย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 าแม่ช่วยนะถ้ากัดแม่แม่ไม่ช่วยนะ เออโอเคหนึ่งสองสามโอ้เจ็บเหรอคะเจ็บเหรอโอเคนะเอามาอย่าแม่ก็จะเจ็บด้วย เอาแม่ก็ไม่ เอาให้โอ้จ้าจ้าจ้าให้โอเคโอเคเอาจับจับช่วยกันนะจับช่วยกันนะ เอาหนึ่งสองสามเอากดเบ่งลูกเบ่งเบ่งเบ่งเออ อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงหนึ่งสองสามเบ่งเร็วชาดำ หนึ่งสองสาม โอ้ย มาเร็ว มาแต่อีโตนแมวเถอะเนาะแมวคลอดลูกนะฮะ <laughs> ดูหน้าชาดำ <laughs> พี่ละเคยดูหน้าชาดำหน้าชาดำจะคลอดลูก โอ้ยอ่ะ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 คลอดคลอดลูกอ่ะคลอดคลอดเร็วช่วยกันเร็วๆมาเร็วๆ แม่เหนื่อยแล้วนะนี่ เดี๋ยวแม่ไม่ช่วยได้อีด หนึ่งสองสามอึดเร็วอึด อึดโอ้ย โอ้ยอีกนิดนึงลูกใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วชาดำเออ ออกมาแล้วออกมาแล้วเออออกมาแล้วอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง เฮ้ย ไหนไหนเออเออ ออกมาแล้วออกมาไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่อยู่อยู่เอาชาดำอีกนิดนึงลูกมาเร็วๆ ออกแล้ว ออกเอออ๋อออกมาเยอะแล้วลูกออกมาเยอะแล้วเร็วๆอืมเอาเร็วๆลูกจะได้ออกเร็วๆเบ่งเบ่งลูกเบ่งเบ่งอีกทีนึงเร็วๆ อีกพวดหนึ่งเร็วๆ เร็วๆอืออืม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 ออกมาเยอะแล้วนี่ออกมาเยอะแล้วโอ้ยหัวออกมาแล้วมั้งนี่โอ้ โอ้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 เอาอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงเร็วๆเร็วๆโอ้ย โอ้ย เอาเร็ว เบ่งอือโอ้ยออกมาแล้วอะไรออกมาก็ไม่รู้มามา ออกมาแล้วออกมาแล้วลูกเอามาเบ่งเบ่งแล้วเร็วเบ่งเบ่ง เบ่งเบ่งกันเบ่ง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  โอ้ยแมวเอ้ยแมวเอ้ยโอ้ยแมวเอ้ย เร็วๆหน่อยแม่จะขี้แตกแล้ว อ๋ออ๋อจ้าจ้าจ้ามันเจ็บลูกมันเจ็บมันเจ็บรู้เนาะมันเจ็บเนาะ ช่วยนะเนี่ยช่วยนะเนี่ยช่วยชาตาเออไม่ใช่ช่วยสีตาโอช่วยใครวะชาดำอยู่นะ อ่างั้นชาดำอยากเออต้องเบ่งให้ออกเลยลูกเบ่งให้ออกเลยนี่จะออกแล้วนี่มา เร็วๆเบ่งปวดเดียวเร็ว มาเร็วปวดเดียวเร็ว อือ อือโอ้ยเก่งลูกเก่ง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 โอ้ยออกมาแล้วตัวอะไรวะเนี่ย อือ เออเออเออโอ้ย เออเก่งมากเลยลูกเก่งมากโอ้ยออกมาแล้วออกขาออกมาแล้วลูกขาออกมาแล้วเร็ว เบ่งอีกเบ่งอีกอือ โอ้ย เหนื่อยแทนชาดำจริงๆเลยมามาลูกอีกนิดนึงมา อือเออ เออ มาเร็วอีกนิดนึง หนึ่งสองสาม อือโอ้ย มาลูกมาใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วมา มาแล้ว มา โอ้ย เบ่ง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 ชาดำเบ่ง มา เออต้องต้องต้องช่วยกันลูกต้องช่วยกันนะคะ มามาเดี๋ยวแม่ช่วยดึงไหม ชาดำออกเองดีกว่าอีกนิดนึงเองลูกมา เอาเบ่งอีกนิดนึงมาออกแล้วมาเลย อืออือโอ้เก่งมากลูกออกมาแล้วออกมาแล้วอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง นี่ตัวออกมาแล้วนี่ตัวออกมาแล้วเออ เอาหัวลูกก่อนเอาหัวลูกออกมาเร็วๆ เบ่งเอาออกมา เบ่งหัวลูกออกมาก่อน เบ่ง หัวลูกยังไม่ออกเออ เอาอีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาเร็วๆหัวลูกจะออกแล้วเร็วๆโอ้ย โอ้ยลูกจะตายก่อนเร็วๆชาดามเบ่งอีกนิดนึงลูกจะเอาหัวออกแล้ว อืดเบ่งก่อนลูกเบ่งก่อนเบ่งเบ่งเบ่ง เบ่งอืม โอ้ย มาแม่ดึงออกให้มา อยู่เฉยๆเด้อ อย่านะอย่านะเอามาเดี๋ยวแม่ช่วยนี่เอา เอานี่เอาเอาเอาเบ่งออกมา เบ่งเร็วๆลูกจะเอาหัวออกเนี่ย <laughs> โอ้เออมันเจ็บนั่นแหละช่วยกันลูกเบ่งเบ่งอีกเฮือกหนึ่งเร็วหนึ่งสองสามอึส อึสนี่แหละบอกว่าอย่ามีลูกอย่ามีลูกอึส อึส อึส อึสเบ่งเบ่งออกมาออกมาแล้วออกมายังออกมาแล้วโอ้ยเหลือหัวอีกเร็วๆเบ่งเบ่งสุดชีวิตเลยลูกหัวเอ เออเหลือหัวนิดเดียวเร็วๆลูกเร็วๆเบ่งอีก อีกนิดนึง อีกนิดนึงลูกลูกจะเอาหัวออกแล้วอีกนิดนึงเอ้ย อีกนิดนึง อีกนิดนึงลูกหัวจะออกแล้วเร็วๆหนึ่งสองสามอืด อีกนิดนึงอีกนิดนึง อืดสุดชีวิตเลยสุดชีวิตเร็วชาดำเร็ว ชาดำสุดชีวิตเลยนะอืดอีกนิดนึงลูก อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึง อีกนิดนึงนะอืด เก่งมากลูกออกมาแล้วเก่งมากเลยไหนไหนไหนเอารีบมาดูให้ลูกเร็วๆทำไม่เป็นเด้นี่ห่วย โอ้ยชาดำเร็วๆ ชาดำมาดูลูกก่อนเร็วๆเอาลูกก่อนนี่นี่เลียเลียทำความสะอาดให้ลูกเร็วๆ อุ้ย ชาดำนี่เร็วๆหน่อย โอ้ย โอ้ย เร็วๆไหนล่ะลูกนั่นน่ะเอารีบทำให้ลูกเร็วๆฉีกให้ลูกเร็วๆเข้าเดี๋ยวเขาก็หายใจไม่ออกแล้วเขาก็ตายหรอกโอ้ย เร็วๆไหนล่ะลูกอ่ะ เร็วๆเอามาออกมานี่ก่อนลูกมามามา โอ้ยมามามานี่ลูกมา อ่ะ อ่ะ อ่ะอย่าพึ่งชาดำอย่าพึ่งแม่ไม่กล้าดึง อ่ะ ชาดำ อ่ะ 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 ทำความสะอาดให้ลูกเร็วๆ เฮ้ยเฮ้ยเลียลูกก่อน เลียลูกก่อนเออทำให้ลูกก่อน เอา เฮ้ย ชาดำทำให้ลูกก่อน ชาดำทำให้ลูกก่อนเออทำให้ลูกก่อนลูกเลียเลียให้ลูกก่อนเร็วๆ เอาเลียลูกก่อนเลียลูกก่อน ชาดำ เลียให้ลูกก่อนชาดำ ชาดำ เออเลียให้ลูกก่อน เออเลียให้ลูกก่อนอย่างนั้นแหละเออ เออ อ่ะนี่กัดตรงนี้กัดตรงนี้ เร็วๆลูกหนาวนะนี่ เออเลียให้ลูกหน่อย กัดตรงนี้ เออกัดกัดเลยนะ กัดกัดกัดอ่ะ เออ ลูกร้องแล้วเห็นไหม เออ ลูกร้องแล้วเร็วๆ เออ แม่แล้วเร็วๆ เออ แม่แล้วเร็วๆ เออ แม่แล้วเร็วๆ แม่แล้วเร็วๆ แม่ลูกหนาวเร็วๆ ลูกเร็วๆเร็วๆ รีบกัดรีบกัดเร็วๆ ลูกเร็วๆ โอ้ย จะมีอีกไหมล่ะ ชาดำจะคลอดอีกไหมล่ะลูก